สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาชวนทำต้มมะระยัดไส้นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการนำมะระจีนนะครับ2ผลนำมาหั่น แล้วก็จะใช้ช้อนนะครับ สั้นนะครับ งัดเข้าไปแล้วก็นำไส้ออกมา หลังจากนั้นเราจะนำไปถูกับเกลือป่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แช่ในน้ำผสมเกลือเพื่อลดความขมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำหมูสับ นะครับจำนวน 300 กรัม 3 เกลือ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ชูรสนิดหน่อย ครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วพักไว้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็นำวุ้นเส้นที่เราหั่นเป็นเส้นนะครับ มาใส่ แล้วก็ยัดแค่พอเต็มพอดีพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำลงไปประมาณสัก 2 ลิตรครับ ใส่ ซุปก้อนนะครับ แล้วก็พอน้ำเดือดใส่มะระกับ เห็ดหอมลงไป ตามด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ พอเดือดอีกทีนึงนะครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณสัก 40 นาที แล้วก็ชิมรสนะครับ หลังจากนั้นเราใส่ผักชีซอยนะครับ แล้วก็ต้นหอมซอยลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ก็จะได้เป็นต้มมะระนะครับ ที่ซดคล่องคอรสชาติกลมกล่อมเคี่ยวข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากครับ